สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวก็แล้วพี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้องบอสบอยซ้อแอน หวานมากน่ารักคักพี่น้องมื้อวานนี่ก็วันวาเลนไทน์ทางประเทศไทยพี่น้องจ้า บอสบอยแล้วก็ส่งช่อดอกไม้ให้ เมียเราพี่น้องช่อดอกกุหลาบสีแดงช่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องน่าฮักคักพี่น้องซ้อแอนแล้วก็โพสต์นานขอบคุณนะครับที่รักโอ้ยพี่น้องหวานแหววคักพี่น้องแกเราก็โพสต์แล้วก็โพสต์ วาเลนไทน์อีกแล้วชีวิตคู่ของเรามันมีหลายอารมณ์มาก หลาย part หลายความรู้สึกแต่สำคัญคือยังอยากอยู่ตรงนี้มันผูกพันไปแล้วขอบคุณที่อดทนและตามใจแอนทำทุกอย่างวางแผนทุกอย่างให้ครอบครัวของเราเสมอแอนมีความสุขที่ได้ยืนข้างๆพี่นะบอยศิริชัยรักที่สุด Happy Valentine Day พี่น้องนะฮักคักพี่น้องจ้าบอสบอยกับซ้อแอนพี่น้องหวานแหววตุยเลยพี่น้องจ้า โอ้ยดอกชอกดอกกุหลาบสวยงามค่ะพี่น้องหมู่เจ้าเห็นบ่ยายนิวก็เอารูปมาให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้องจ้าสวย หล่อมากค่ะพี่น้องอันเดี๋ยวยายนิวขออนุญาตบอสบอยกับซ้อแอนอ่านคอมเมนต์ FC สู่ฟังเด้อพี่น้องจ้า FC ท่านนี้ก็ว่ารักทั้งสองคนมากขอให้ความรักแอนบอยเป็นรักนิรันดร์นะคะรักที่สุดค่ะ ท่านนี้ก็ว่าน่ารักมากแม่ขอให้ความรักของลูกทั้งสองมีแต่ความสุขแบบนี้ตลอดไปนะคะรักมากที่สุดเลยค่ะ อีกท่านนี้ก็ว่าได้ยินแบบนี้แม่แม่ก็มีความสุขแล้วเข้าใจกันฮักแพงกันขอได้ครอบครัว AB มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะคะรักนะคะน้ำตาคลอเลยเรา สุขสันต์วันวาเลนไทน์สำหรับ AB ที่เรารักขอให้ฝ่าฟันทุกอุปสรรคทุกอย่างไปได้อย่างราบรื่นครองรักกันนานจนแก่เฒ่ามีความสุขในทุกๆวันนะคะพี่น้องนะฮักค่ะพี่น้องใจ FC ท่านนี้ก็ว่า นี่คือคู่บุญนำพาวาสนาส่งได้ ให้เจอกันและได้ร่วมชีวิตกันคู่บุญคู่บารมีรักกันมากเวลาไปไม่เข้าใจกันก็มีลิ้นกับฟันนี่คือคู่ชีวิต แค่ ละคู่ต่างคู่ต่างกันแต่ความรักของสามีภรรยาเพิ่นเสมอต้นเสมอปลายค่ะรักและติดตามน้องแอนมาจากสาวน้อยนะคะรักคู่บุญของ ใจเกินร้อยรักนะคะ ABPP ความในใจที่พูดออกมาจากส่วนลึกที่สุดของหัวใจน้องแอนนี่แหละที่อยากได้ยินรักหัวใจ เจ้าของจริงๆนิชนันปุริสายน่ารักที่สุดเลยขอให้น้องแอนน้องบอยมีความสุขในทุกๆวันและเป็นความสุข ให้พวกเราแบบนี้ตลอดไปนะคะรักนะคะ ABPP ขอให้มีความสุขมากๆเด้อพี่น้องจ๋ายายนุ้ยก็ขอให้บอสบอยซ้อแอนมีความสุขมากๆเด้อจ้า เฮงๆปังๆรวยๆจ้าพี่น้อง เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยพร้อมทั้ง FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปค่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย